โอเค สวัสดีครับ ผม องค์ชายเจ๊งนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่สามของปฏิบัติการออมเงินกับองค์ชายเจ๊งนะครับ ก็ตอนนี้ก็เวลา นะครับ สิบแปดนาฬิกากับอีกสิบหกนาทีนะครับ ของวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ก็เมื่อเช้านะครับผม นะครับได้ กำหนดค่าใช้จ่ายตัวเองนั่นก็คือ สามร้อย บาทนะครับ ก็ได้ใช้ไปจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท มีอะไรบ้างนี่ครับ ผมก็ลงบันทึกไว้ทุกวันเลยนะครับ วันนี้วันที่สามนะครับ ก็มีอาหารกลางวัน สี่สิบ บาทนะครับ ลูกชิ้นปลาหมึกย่าง ระหว่างทางนะครับ ก็หิวนะฮะ ก็ สี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็เมื่อกี้นะครับ แวะซื้อข้าวเย็นกับขนม นะครับ สองอย่างนะครับ พอรวมกันทั้งหมดก็ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า บาทนะครับ รวมทั้งหมด ของวันนี้ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท เป็นเงินคงเหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท นี่วางอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทนี้เดี๋ยวก็จะเก็บนะครับ เก็บไว้เป็นเงินออมนะครับ โอเคนะครับ นี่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 วันนี้ได้ของกินเยอะแยะเลยนี่ครับ บะหมี่เกี๊ยวเจ้าเดิม เจ้าประจำขนม แล้วก็แตงโมนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้ องค์ชายเจ๊งนะครับ ขออนุญาตนะครับ ไปทานข้าวก่อนนะครับ ไว้แค่นี้นะครับ เราไว้เจอกันใหม่นะครับ พรุ่งนี้ สวัสดีครับ